ว่น ใครสายตายาวก็ใส่แว่น จะได้เห็น อ่า ทุกช็อตสำหรับ อ่าเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่ว่าเราพาพวกพี่เพื่อนไปดู แต่ก็กำหนดไม่ได้พี่ว่าเราไปโลไหนแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะพี่นะ แต่ผมบอกได้เลยว่าทุกโลแม่งน่ากลัวจริง
ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อผ่อนคลายเพราะว่ามัน
ใช่
เราเป็นห่วงตรงนี้คือเป็นห่วงความคิด ความคิดคือมันทำให้พี่ทุกข์
อืม
มันมีหลายไม่ว่าจะในทางไลฟ์สดในช่องสีแดงก็มีความคิดแบบนี้
ใช่
อย่างเมื่อกี้นั่งดู EP เมื่อคืนในช่องสีแดงก็มีคอมเมนต์ว่า วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็เข้าห้องนี้เดี๋ยวเข้าห้องนู้นเหมือนว่าวิ่งเล่นเฉยๆ
ก็มันไม่มีห้องอื่นให้เขา
คือ ไม่ จุดประสงค์เนี้ยมันทำให้เขาเครียด
ใช่
เพราะเขาไปจับจุดตรงที่ว่าวิ่งเข้าห้องนู้นเข้าห้องนี้วิ่งไปวิ่งมา
เออ
วิ่งแบบสนุกกันเหมือนมาวิ่งเล่นเฉยๆอ่ะคือเขาไปมองตรงนี้ไงเขาเครียดแต่จริง ๆ แล้วเขาลืมมองไปว่า ไอ้ที่เราวิ่งหรืออะไรช่างอ่ะมันเกิดจากความกลัวความกลัวนี้ทำให้เขาได้หัวเราะ
เออ ใช่
และทำให้เขาได้ยิ้ม ให้เขาได้มีความสุข
ใช่
ผมบอกไปเลย ลืมเขาลืมมองจุดนี้ไป นี่แหละครับ มันเขาเรียกว่าไม่มีสติในการดู นี่แหละ
พี่ พี่ต้องดูตัวตน
เขาก็เลยได้ได้แต่ได้แต่สิ่งที่คือวิ่งไปวิ่งมา แต่เขาลืมไปว่าจริง
อืม
ๆ แล้วขนาดนั้นน่ะ มันเป็นความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะผมไอความกลัวเรานี่แหละ
มันคือธรรมชาติของเราเนี่ยแหละพี่ เวลาเจออะไรเราตกใจเรากลัวจริงเนี้ยพี่ มันก็จะแสดงมายังไงก็อย่างนั้นแหละครับบางคนก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะดูว่าผมกับเจ๋งมันตลกอะนะพี่นะ <laughs> บางทีคือ บางช็อตเราก็ไม่ได้ตลกด้วยหรอกพี่แต่ว่า บางช็อตมันน่ากลัวนะไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวพี่ บางคนก็คิดว่าโอ้โหทำไมต้องวิ่งทำไมต้องวิ่ง พี่ลองมาเดินที่จริงพี่จะรู้ <laughs> ว่าทำไมต้องวิ่ง เฮ้ย มึงไม่เข็ดไงไอ้สัตว์ตดอีกแล้วไอ้เหี้ย
นารักก็มาให้กำลังใจผมครับ
อ๋อ
มา ฝนมันกำลังสลือเลยผมยังไม่ได้ จะให้ได้หายใจเลยพี่ <laughs> คือมาถึงกันแบบฉุกละหุกครับผมครับนะพี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลุยเข้าไปหนึ่งแล้วไม่ต้องพูดถึงเราไม่เคยสำรวจ location
มืดตึ๊บ
เฮ้ยมันคือไฟอะไรไฟเราเหรอ
ไหนวะ
ไฟพิทิศ
นี่
ฮะ
เออ
อ๋อไอไฟตรงนี้ไฟฉายผม
ตัวเล็ก
เออ
ตั้งไว้
ถูกหัวเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็นไฟ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟมาจากไหนวะ อาจจะต้นไม้
โอ้นี่อีกอันนึงโอ้โห
ฮะ
อีกโอ้
โอ้ อีกอันนึง
เอาไฟกูจะไฟกู
โอ้มึงนี่ กูก็งงเออ
เออ
อันนั้นไฟกู
กูก็งงว่าไฟไหนมาอยู่บนต้นไม้
อาหลอน
สรุปแล้วคือไฟมึงกับไฟกู
อ่ะกราบขอแรงใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะ ใจเย็นนะครับ เราบอกให้ใจเย็นแต่คนดูเขาใจร้อน
อืม
แต่เราเราก็อยากให้ใจเย็นนิดนึง
ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ดูแน่พี่ ขอแบบบางทีไม่มีเวลาได้พักเลยมาแบบเหลือเวลาแค่สามสี่นาทีอย่างเงี้ย
เออ
กว่าจะขึ้นกว่าจะนู่นนี่อะผมก็ไปปวดท้อง
เออ สี่พันคนนะพี่นะผมกราบขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีไปทางพี่น้องช่องสีแดงด้วยครับที่รับชมไลฟ์สดย้อนหลังในช่องสีแดงนะพี่นะกลับไปมั่งดิเออเจอโฆษณาไม่กดข้ามโฆษณาผมก็กราบขอบคุณครับในแอปพลิเคชันสีแดงพี่สุสาช่องจริง Official นะพี่นะ สวัสดีพี่เพื่อนคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศหลายๆประเทศ แล้วก็พี่น้องภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับผมครับรวมทั้งพี่น้องสปปลาวเมียนมากัมพูชาสบายดีมิงกะลาบาจมเล็กซัวนะครับสวัสดีขอบพระคุณความเมตตานะพี่นะ
ยอด ยอด
ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันครับว่าค่ำคืนนี้เราจะพบเจออะไรแบบไหนสิ่งสำคัญที่สุดดูให้มีความสุขดูให้เป็นความบันเทิง
ใช่
สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราอยู่สถานที่จริงเรามีสิทธิ์ที่จะพูดและบรรยายเพราะเรารู้สึกเราเห็นอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะพูดพี่เพื่อนใช้วิจารณญาณวิเคราะห์ใช้สติในการรับชมอย่าไปใช้ความคิดในการดู
อืม
เพราะมันจะเครียด
อย่าไปใช้ความสงสัยอะพี่
เราเป็นคนที่กลัวผีดังนั้นการวิ่งหนีมันเป็นสิ่งที่เราต้องวิ่ง
อืม
ครับผมครับ เราไม่ได้ไป คือเราไม่มีอะไรที่ไปโฟกัส เราไม่ใช่คนเก่งที่เข้ามาปราบผีหรือไปเดิน แล้วก็ใช้คาถาคุยกับผีเลย มันไม่ใช่เราไงเราเป็นเราครับผมครับ
กันเราก็ไม่มีคาถาปราบผีหรอก
เราคือพิสูจน์ศาสตร์นะพี่นะพิสูจน์ศาสตร์มันเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมา ดังนั้นแล้วมันคือพิสูจน์ศาสตร์พิสูจน์ศาสตร์ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าพิสูจน์ศาสตร์ปุ๊บจะรู้เลยว่ามันเป็นสไตล์นี้
อ่า
แค่นั้นเองครับผมครับนะพี่นะ เราไม่ใช่ไปยืนคุยกับผีอยู่ตรงนี้นะเขาเป็นลักษณะนี้นะ
อืม
หรือไปปราบผี
อืม
ไม่ใช่ครับผมครับ
ใช่
ต้องแยกแยะครับผมครับ แต่เขาเรียกว่านี่คือพิสูจน์ศาสตร์ พอพูดถึงพิสูจน์ศาสตร์เป็นแบบนี้โวยวายวิ่งเสียงดังปากหมา นั่นแหละคือพิสูจน์ศาสตร์นะพี่นะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่เครียดดูแล้วมีความสุขครับผมครับนะพี่นะสิ่งสำคัญที่สุดเจออะไรแรงแค่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้นก็ช่างทำให้ได้คือทำให้พี่เพื่อนเขามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ได้
ต้อง
มีความสุขทุกค่ำคืนที่รับชมเรา
ได้
อ่ะแล้วผมก็เดินทางมาต่างจังหวัดพี่ฝนก็ตกด้วย
ไปพี่
มาฝากกดถูกใจที่เราปักหมุดเลยพี่นะกับผู้ใหญ่เรากับ.